สวัสดีครับดราม่ากีฬาไทยในวันนี้ ที่เห็นดีพอไหวให้เสริมส่ง มาตรฐานกีฬาชาติต้องมั่นคง อย่าขึ้นขึ้นลงลงตามอารมณ์ หลากชนิดกีฬาเรากล้าแกร่ง ถ้าส่งเสริมให้แข็งแรงอย่างเหมาะสม เหล่าผู้ใหญ่ที่ฉลาดและเฉียบคม จะมองค่าความนิยมและศรัทธา ซอฟต์พาวเวอร์การกีฬาน่าเกื้อหนุน หมดทั้งมวลล้วนฐานทุนอนันต์ค่า นักกีฬาคงไม่ต่างจากดารา อยู่ที่จะให้คุณค่าว่าอย่างไร เขาลงแข่งทุกสนามนามทีมชาติ ลงแข่งขันทุ่มใจขาดไม่หวั่นไหว ที่เขาสู้สุดฤทธิ์ทำเพื่อใคร เพื่อศักดิ์ศรีคนไทยตายเป็นตาย ในยุคหามยามนี้ทีวีหลอน แทบทุกช่องต่างวิงวอนทุกช่องสาย เสียอย่างอื่นที่บ้าคลั่งตั้งมากมาย ไม่ได้เกี่ยวได้หมายเสียง่ายจัง ต่างวิงวอนรัฐบาลช่วยวานคิด อย่ารอให้เขาได้สิทธิ์จึงพึงหวัง ทุกวันนี้นักกีฬาพาไทยดัง คนทั่วโลกเขามุ่งหวังมาเที่ยวไทย ซอฟต์พาวเวอร์เพื่อขายขยายผล ใช้ชักชวนโลกสากลคลายสงสัย รัฐควรใช้โอกาสนี้ทุ่มงบไป เพื่อเป็นขวัญกำลังใจทีมไทยแลนด์ ครูเล็กลำปางวันละกรออนไลน์ บางครั้งเราต้องขอบคุณทางเดินที่ผิด เพื่อให้ชีวิตได้พัฒนา บางครั้งต้องขอบคุณรอยน้ำตา เพื่อจะได้รู้คุณค่าของภูมิคุ้มกัน